ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูเจ้าไฟฉาย นี่นะครับ Fenix rc05 นะครับ เป็นไฟฉายขนาดเล็กหรือเขาเรียก กันทั่วๆไปก็เขาเรียกไฟฉายพวงกุญแจ นะครับ ใช้แบตเตอรี่ 2A หรือ 14500 ก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีระบบชาร์จ เป็น ระบบแม่เหล็กนะครับ ระบบหัวแม่เหล็กนะก็คือวางแปะมันก็จะชาร์จได้เลยนะครับ โอเคก็สเปคคร่าวๆก็ตอนนี้น่าจะความสว่างอยู่ที่300ลูเมนนะครับ ตามสเปคของโรงงานหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้กะระยะแสงด้วยประมาณสายเขาเรียกอะไร ระยะสายตานะครับ ข้อมูลไม่เป๊ะไม่ชัวร์นะ สำหรับผมนะ ส่วนใหญ่ไฟฉายผมก็จะอันเนี้ยนะครับก็จากที่ประสบการณ์ซ่อมก็น่าจะ ประมาณ300ลูเมนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ ตอนนี้นะครับลูกค้าทำเสียมาก็คือ ตกบ้างกระแทกบ้างนะครับ ตกบ้างกระแทกบ้างนะเพราะมีร่องรอยจากการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็ ตัวเนี้ยนะครับก็คือมันตกจนวงจรมันแตกแยกออกจากกันนะครับ แยกออกจากกันเลยนะแล้วก็ตัวไฟฉายก็จะถอดยากมากๆนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะส่งรูปการถอด ให้เจ้าของไฟฉายดูนะครับว่ามันถอดยากจริงๆนะ แล้วก็นะ ตอนนี้นะครับก็คือซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาใช้งานได้นะ อันนี้ผมใส่แบตเตอรี่14500นะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู แล้วก็ถ่านใช้ถ่าน 2A ก็ได้นะครับ นี่นะ14500ถ้าใส่ 2A นะครับ ถ้าใส่ 2A ผมไม่แน่ใจเรื่องความสว่างว่ามันจะลดลงไหม นะครับ ถ้าปกติแล้วอ่ะถ้าใส่แบตเตอรี่ 2A นะครับค่าความสว่างมันก็จะลดลงโดยปกตินะครับ แต่ถ้าใส่ถ่าน14500มันก็จะสว่างปกตินะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ เปิดใช้งานก็คือกดค้างนะครับ กดเป็นโหมดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดค้าง เข้า strobe นะครับ กดค้างเข้า strobe ได้เลยนะ นี่นะครับ ค่าความสว่าง จากที่มองด้วยสายตา มันก็ระยะประมาณ ลูเมนแสงนะ ก็น่าจะประมาณ 300-400 เมตร เอ้ย 300-400 ลูเมนนะครับ ไม่ 300-400 เมตร ไฟฉายพวงกุญแจพุ่ง <laughs> ไม่สว่างไกลถึง 300-400 เมตรครับ ระยะไม่เกิน100 เมตรก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันเล็กนะครับ ตัวไฟฉายมันเล็ก โคมฉายเล็ก หลอดเล็ก นะครับ แล้วก็ลูเมนน้อยนะ โอเคครับ ก็สำหรับเจ้าไฟฉาย Fenix rc05 นะครับ ตัวนี้ก็ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ โหมดลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆก็ ไม่กดก็เรียกอะไร กดไม่ยากนะครับ กดไม่ยากนะ แล้วก็ ล็อกปุ่มกดได้ด้วย ดับเบิลคลิกนะครับ กันลั่นนะ เนี่ย อันนี้มันคือมันล็อกปุ่มกดไว้นะ แต่ เขาเรียกอะไร ถ้า จะปลดล็อกกลับมาก็ double click Double click นะครับ ก็คือการสวิตช์ลั่นนะ หรือถ้าจะให้ดีเลยนะ คลายหัวตึกหนึ่งนะครับ เนี่ยไม่ให้ มันติดนะครับ เนี่ย คลายหัวออกนิดนึงนะครับ มันก็จะไม่ติดเลยนะครับ เป็นการล็อก safety mode ได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมจะเน้นย้ำเรื่องการทำตกกระแทกนะครับ ก็ไฟฉายพวกเนี้ยนะครับ ถ้าตกกระแทกบ่อยๆ ไม่ดีแน่นอนนะครับ ก็จะพังง่ายนะ แล้วก็อย่างหนึ่งตัววงจรมันเล็ก มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้ามันตกกระแทกหรืออะไรพวกเนี้ย จุดเขาเรียกจุดเชื่อมต่อของมันเนี่ย มันน้อยมากนะครับ มันก็ถ้าตกกระแทกบ่อยๆปุ๊บมันก็กลายมันเหมือนเขาเรียกอะไรมีแรงสั่นสะเทือนนะครับ เดี๋ยวแผ่นวงจรแตกก็ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันถ้าแตกครั้งนี้จะซ่อมได้ไหมนะครับ แต่ครั้งนี้ยังถือว่ายังซ่อมได้อยู่นะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะ ยินดีให้บริการนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ